สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน ก่อนอื่นผมต้องขออภัย ที่เงียบหายไปนานแรมเดือน เนื่องจากติดธุระนานาประการ หวังว่าคงยังไม่ลืมกันนะครับ เชิญท่านผู้ฟังรับฟังเรื่อง พรานพเนจรจอมขมังเวทปราบสมิงไพร เรื่องมีอยู่ว่าในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในจังหวัดกาญจนบุรี เป็นหมู่บ้านเก่าแก่ อยู่ท่ามกลางขุนเขาที่รายล้อม อยู่ห่างไกลจากผู้คน ห่างไกลจากแสงสีเสียง ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึง ผู้คนยังใช้แสงจากขี้ไต้เพื่อเป็นแสงสว่าง น้ำที่ใช้สอยก็เป็นน้ำจากภูเขา ชาวบ้านแถวนั้นเรียกติดปากกันว่า น้ำประปาภูเขา ในหมู่บ้านนี้มีผู้คนอาศัยอยู่เพียงแค่สิบกว่าหลังคาเรือน ผู้คนส่วนใหญ่มีอาชีพทำการเกษตรกรและเลี้ยงสัตว์ หมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านปิด ไม่มีคนสัญจรเดินเส้นทางนี้มานานมากแล้ว เพราะมีข่าวลือเรื่องเสือโคร่งตัวใหญ่มานานหลายปี ไม่มีชาวบ้านคนไหนเคยเห็นตัวมัน นอกจากพรานสิงห์ที่เป็นพรานอาวุโสในหมู่บ้าน ซึ่งตอนนี้ท่านมีอายุ หกสิบห้า ปีแล้ว แต่ยังคงแข็งแรงกระฉับกระเฉงอยู่ พรานสิงห์เคยเล่าว่า เมื่อหลายปีก่อน ได้เข้าป่าไปนั่งห้างเพื่อล่าสัตว์อยู่ที่ภูเขาสูงหลังหมู่บ้าน เดินห่างจากหมู่บ้านแห่งนี้ออกไปอีก แปด กิโลเมตร ช่วงเริ่มต้นของทางเดินนั้น ต้องผ่านภูเขาที่สูงชัน มีต้นไม้นานาชนิดขึ้นปกคลุมอย่างหนาแน่น เมื่อเดินขึ้นไปถึงไหล่เขาตอนหนึ่ง เป็นทางเดินแคบๆ กว้างไม่เกินหนึ่งวา ด้านซ้ายมือเป็นผาหิน ส่วนทางด้านขวามือเป็นหุบเหวลึกลงไป เป็นเส้นทางแบบนี้ประมาณ สามร้อย เมตร เมื่อเดินสุดทางไหล่ ก็จะต้องเดินตัดขึ้นทางด้านซ้ายมือ เพื่อจะเดินขึ้นไปยังยอดภูเขา จุดตรงนี้จะเป็นป่าไผ่ ทางเดินขึ้นนั้นสูงชันมาก ถ้าเดินในช่วงฤดูแล้งแทบจะเป็นลมเลยทีเดียว เพราะในช่วงฤดูแล้งจะไม่มีร่มเงาเลย ใบไผ่จะร่วงหล่นจนหมด เหลือแต่ความร้อนระอุจากเปลวแดด แต่ครั้งนี้พรานสิงห์เดินมาในช่วงเดือนพฤศจิกายน ปลายฝนต้นหนาว มีต้นไม้ขึ้นปกคลุม มีลมพัดมาเอื่อยๆเย็นสบายไม่ร้อนจนเกินไป แต่ยุงจะเยอะมาก ต้องจุดยากันยุงใส่ไว้ในตลับ เป็นตลับเล็กๆสำหรับใส่ยากันยุงโดยเฉพาะ แล้วห้อยติดเอวไปด้วย ทางเดินก็มีรอยช้างเดินขึ้นลงอยู่เป็นประจำ ต้องเดินอย่างระมัดระวังให้มีสติอยู่กับตัวตลอดเวลา พอเดินไปถึงบนยอดสุดของภูเขา ก็จะเจอกับบ่อน้ำขนาดใหญ่สองบ่อ ชาวบ้านจะเรียกกันว่าบ่อน้ำทิพย์ ที่เรียกว่าบ่อน้ำทิพย์ก็เป็นเพราะว่าน้ำไม่เคยแห้งเหือด ไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนก็ตาม สัตว์ป่าจะลงมากินน้ำตรงจุดนี้อยู่เป็นประจำ ถึงจะมีสัตว์ชุกชุมมาก แต่ก็ยังไม่ใช่จุดหมายของพรานสิงห์ เพราะจุดมุ่งหมายของพรานสิงห์ที่จะขัดห้างในคืนนี้คือโป่ง ภาษาพรานจะเรียกกันว่านั่งซุ่มโป่ง พรานสิงห์แกชอบเดินป่าล่าสัตว์คนเดียว แกไม่อยากให้ใครติดตามแกมาด้วย สาเหตุก็คือ หลายคนก็หลายเรื่อง เมื่อก่อนก็เคยมีคนติดตามแกมาด้วยเหมือนกัน บางคนมาแล้วพอไม่ได้อะไรกลับไปก็บ่น และบางคนก็ขี้กลัวจนเกินไป แกก็เลยหลาบตั้งแต่นั้นมา นี่แหละคือสาเหตุที่พรานมือฉมังมักจะเดินป่าแค่คนเดียว ในระหว่างทางเดินไปยังโป่ง ก็ต้องผ่านป่าดงพงหนามที่รกมาก ต้องถือมีดสะบัดปัดแกว่งไปมา เพื่อฟันเปิดทางเดินอยู่เป็นระยะ เมื่อเดินผ่านต้นไทรที่มีลูกไม้ดกอยู่เต็มต้น เหล่าฝูงนกเงือกตัวขนาดเคือง ก็พากันโบยบินออกมาจากต้นไทร เสียงดังผึบผับอยู่ไม่ขาดสาย ลูกไทรที่ตกหล่นเกลื่อนกลาดกระจัดกระจายอยู่บนพื้น ก็กลายเป็นอาหารของเหล่าสัตว์บางชนิดที่หากินอยู่ด้านล่าง เสียงชะนีร้องโหยหวนดังกึกก้อง เมื่อดังสะท้อนกับหน้าผาหินขึ้นมาจากหุบเหวข้างล่าง ได้ยินแล้วทำให้รู้สึกเย็นยะเยือกวังเวงใจไปชั่วขณะ เมื่อเดินผ่านจุดนั้นมาได้ไม่เกินร้อยเมตร พรานสิงห์ก็หยุดเดิน เพราะสังเกตเห็นความผิดปกติอยู่ด้านล่าง ซึ่งบัดนี้ป่ากล้วยได้มีการสั่นไหวจากบางสิ่ง และบริเวณโดยรอบนั้น ต้นกล้วยก็ถูกชนล้มระเนระนาด พรานสิงห์ก็นั่งดูอยู่ครู่หนึ่ง ก็เห็นช้างป่าตัวใหญ่ ค่อยๆเดินเยื้องย่างออกมาจากป่ากล้วยที่หนาทึบ จากที่สังเกตมีแค่ตัวเดียว พรานสิงห์แกเอ่ยขึ้นเบาๆว่า สุขใจจังนะพ่อใหญ่ แล้วแกก็ยิ้มและออกเดินต่อ เดินจ้ำอ้าวๆต่อไป ผ่านดงแล้วดงเล่า สุดท้ายก็มาถึงโป่งที่เป็นจุดนั่งซุ่มสัตว์ วันนี้รู้สึกถึงความผิดปกติ ลมไม่พัด นกก็ไม่ร้อง อากาศก็อบอ้าว เดินไปดูแอ่งน้ำเล็กๆกลางโป่ง วันนี้ก็ยังไม่มีรอยสัตว์ลงมากินน้ำ จากประสบการณ์ที่เป็นพรานมาหลายปี ก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน พรานสิงห์แกไม่รอช้า รีบหาต้นไม้ที่เหมาะสมในการนั่งห้าง ต้นไม้นั้นต้องมั่นคงแข็งแรง มีกิ่งก้านที่พร้อมสำหรับเอาไม้พาดทำห้างได้ เมื่อเลือกต้นไม้ได้แล้ว พรานสิงห์ก็เอาสัมภาระห้อยไว้กับกิ่งไม้ก่อน จากนั้นก็ไปตัดไม้ไผ่ลำขนาดใหญ่ ขนาดความยาวประมาณสองวา ตัดมาสองลำ และนำสองลำนั้นมาตัดครึ่ง จะได้เป็นสี่ท่อน ได้ไม้แล้วก็เอาไปไว้บนต้นไม้เพื่อขัดห้าง ใช้เปลือกไม้ไผ่จักตอกบางๆ มัดให้แน่นหนาเพื่อความแข็งแรงต่อไป ครั้งนี้แกขัดห้างสูงกว่าปกติ เพราะมีความรู้สึกแปลกๆ ตั้งแต่เดินถึงโป่งครั้งแรกเมื่อตอนบ่าย เวลาตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นพอดี พรานป่าถ้าได้ขึ้นนั่งบนห้างแล้ว ถ้ายังไม่สว่างจะไม่ลงเด็ดขาด ถ้าปวดหนักปวดเบาก็หาวิธีเอา ถ้าปวดเบาพรานสิงห์แกจะใช้กระบอกไม้ไผ่ไว้สำหรับปลดทุกข์ บัดนี้ตะวันก็เริ่มเลือนลับดับหาย เสียงจิ้งหรีดก็เริ่มร้องขับขานกันเซ็งแซ่ พรานสิงห์แกก็ลงมาจากห้างที่เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ เอาสิ่งของต่างๆขึ้นไปไว้ด้านบน แกนั่งดูรอบๆอยู่ครู่หนึ่ง ก็ได้ล้วงมือเข้าไปในย่าม หยิบของชนิดหนึ่งออกมา เป็นกระปุกเล็กๆ ในนั้นมีลูกตะกั่วหลายเม็ดและหลายขนาด เล็กบ้างใหญ่บ้าง ปืนที่พรานสิงห์ใช้ก็จะเป็นปืนแก๊ปเก่าๆ แต่ยังใช้งานได้ และยังหวังผลได้เต็มร้อย บัดนี้ก็เตรียมอัดดินปืนให้เรียบร้อย สามารถลั่นไกได้ทุกเมื่อเมื่อถึงเวลา บัดนี้เวลาก็ล่วงเลยเข้าสู่ความมืด ผ่านไปชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่า ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีสัตว์ย่างกลายเข้ามาในอาณาบริเวณ พรานสิงห์แกก็ได้หยิบนาฬิกาขึ้นมาดู บัดนี้เวลาสามทุ่มยี่สิบเจ็ดนาที พรานสิงห์แกก็ได้แต่พึมพำในใจ พูดกับตนเองว่า ป่าวันนี้ทำไมแปลกจัง เงียบและอึดอัดมาก ลมก็ไม่พัดเลย แกก็ได้แต่ทอดสายตามองออกไปด้านนอกที่มืดสนิท ซึ่งบัดนี้มีเพียงแค่แสงหิ่งห้อยระยิบระยับเป็นเพื่อนในยามดึก ยิ่งดึกอากาศก็เริ่มหนาว ถึงอย่างไรคนอย่างพรานสิงห์ก็รอบคอบเสมอ แกเอาผ้าห่มยัดใส่ย่ามมาด้วย ถึงจะเป็นแค่ผ้าห่มบางๆ แต่มันก็ดีกว่าไม่มี ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน พรานสิงห์สะดุ้งตื่นรู้ตัวอีกที ก็รู้ว่าตนเองนั้นเผลอหลับไป ในขณะที่ยังนั่งขัดสมาธิ และปืนก็ยังพาดไว้บนตักอยู่ ตนได้ตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ที่กำลังเดินเข้ามา ซึ่งเป็นที่ที่แกได้หมายตาเอาไว้ตั้งแต่แรก บัดนี้ความเงียบระคนความสงสัยเริ่มเข้ามาแทรกแทนที่ ความง่วงนั้นถูกสลัดออกจนหมดสิ้น เสียงนั้นเริ่มใกล้เข้ามาและใกล้เข้ามา เมื่อเสียงนั้นมาหยุดอยู่ตรงเป้าหมาย พรานสิงห์ก็ได้เปิดไฟฉายส่องเข้าไปทันที ภาพที่เห็นคือหมูป่าขนาดใหญ่ ปืนแก๊ปคู่ใจในมือก็ส่งเสียงแผดคำรามทันที ลูกปืนแหวกอากาศออกไป พุ่งโดนหมูป่าตัวใหญ่เข้าอย่างจัง มันดิ้นพรวดพรวดอยู่กับพื้น แล้วกระเสือกกระสนพาตัวมันเอง วิ่งเข้าไปในพุ่มไม้ที่อยู่ไม่ไกลจากโป่งมากนัก ไม่นานนักเสียงก็เงียบไป พรานสิงห์ก็ดีดนิ้วพร้อมกับยิ้มร่า วันนี้ไอ้สิงห์ไม่แห้วแล้วเว้ย ได้หมูป่าตัวใหญ่เลยว่ะ แกรีบล้วงมือเข้าไปในย่าม หยิบเอาห่อยาสูบออกมา นำเอายาเส้นมามวนใส่กระดาษ สูบจนหนำใจ แล้วก็ทำการเอาดินปืนและตะกั่วชุดใหม่อัดเข้าไปทันที เพื่อพร้อมใช้ในเวลาที่จำเป็น เสร็จแล้วก็นำมาวางไว้ข้างกาย จากนั้นก็เอนตัวลงนอนราบไปกับพื้นไม้ไผ่บนห้าง เพื่อจะพักผ่อน เริ่มดึกสงัด พรานสิงห์หลับไปพร้อมกับความดีใจ จู่ๆแกก็สะดุ้งโหยงตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อแกได้ยินเสียงคนมาเรียก เสียงมันดังอยู่ใต้ห้างนี้เอง แกนอนฟังอยู่ครู่ แล้วก็ค่อยๆพยุงกายลุกขึ้นนั่งอย่างแช่มช้าและเบาที่สุด บัดนี้แกรู้ตัวแล้วว่าหูไม่ฝาด เสียงที่ได้ยินนั้นเป็นน้ำเสียงปกติ ที่เรียกชื่อแกว่า พี่สิงห์ พี่สิงห์ครับ พี่สิงห์อยู่ไหมครับ แต่ไม่มีเสียงขานตอบรับจากพรานผู้มากด้วยประสบการณ์ แกนั่งเงียบท่ามกลางความมืด มือข้างขวาคลำหาปืนคู่ใจ มือข้างซ้ายกุมไฟฉายแน่น ก่อนที่อะไรจะเกิดขึ้น พรานสิงห์แกกุมปืนคู่ใจไว้ในมือ ยกขึ้นจรดหัวพึมพำคาถาที่ได้ร่ำเรียนมา จากนั้นแกตัดสินใจส่องไฟออกไปพร้อมปืนที่ประทับทำท่าพร้อมยิง ภาพที่เห็นนั้นเป็นชายวัยกลางคน ใส่เสื้อสีดำ กางเกงขายาวลายทหาร ผมยาวรึงรัง มือข้างหนึ่งถือตะเกียง ซึ่งบัดนี้แสงไฟจากตะเกียงนั้นก็เริ่มจะดับลง ส่วนมืออีกข้างถือไม้แส้ คล้ายๆกับไม้แส้เล็กๆ เอาไว้ต้อนวัวควายเข้าคอก ปากนั้นก็ยังคงเรียกพี่สิงห์อยู่เป็นระยะ แต่ยังคงก้มหน้าอยู่อย่างนั้น พรานสิงห์แกจึงตัดสินใจ ตะโกนถามลงไป เจ้าเป็นใคร มีธุระอะไร ทำไมถึงรู้ว่าข้าอยู่ที่นี่ ชายลึกลับผู้นั้นยังคงก้มหน้าอยู่เหมือนเดิม และยังคงเรียกพี่สิงห์อยู่ตามเดิม บัดนี้เองพรานสิงห์เริ่มผิดสังเกตและมีอะไรไม่ชอบมาพากล เหมือนกับที่ตนคิดไว้จริงๆ พรานสิงห์จึงตะโกนลงไปให้ชายผู้นั้นเงยหน้าขึ้น พ่อหนุ่ม เงยหน้ามาให้ข้าดูสิว่าเองเป็นใคร ทำไมถึงได้รู้จักชื่อข้า ขาดเสียงของพรานสิงห์ไม่นานนัก ชายลึกลับผู้นั้นก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้น พร้อมปากที่ยังเปล่งเสียงเรียก พี่สิงห์ พี่สิงห์ครับ บัดนี้เองหัวใจของพรานสิงห์แทบจะหยุดเต้น เพราะชายปริศนาผู้นี้คือไอ้เต้ย เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันกับที่ตนอาศัยอยู่ ข่าวลือสะพัดจากชาวบ้านเมื่อเดือนที่แล้ว ว่ามันถูกเสือลากเข้าไปในป่า ในขณะที่มันออกไปเลี้ยงวัว ไม่กี่วินาทีต่อมา ปืนแก๊ปคู่ใจในมือพรานก็แผดเสียงดังกึกก้องไปทั่วทั้งป่า พร้อมกับเสียงเสือโฮกคำรามสนั่น มันคือสมิง พรานสิงห์ได้สบถคำนี้ขึ้นมากับตัวเอง แกไม่รอให้เวลานั้นต้องเสียไป แกรีบอัดดินปืนชุดใหม่ทันที แต่ในระหว่างที่อัดดินปืนอยู่นั้น บัดนี้ชายปริศนาก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย แต่ภาพล่าสุดที่พรานสิงห์จำได้คือ ไอ้เต้ยมันกลายเป็นเสือ ก่อนที่ลูกปืนจะเจาะเข้าผิวหนังของมัน มาบัดนี้พรานสิงห์กายสั่นเทิ้มไปทั้งตัว เป็นพรานมาก็หลายปีไม่เคยพบเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้มาก่อน ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงสว่าง แกก็หลับไม่ลง มันแน่ละ ใครบ้างจะหลับลง บัดนี้แสงอาทิตย์อ่อนๆเริ่มสาดส่องลอดผ่านใบไม้ลงมา ทำให้มองเห็นป่ารอบตัวชัดเจนขึ้น พรานสิงห์รีบเก็บของแล้วค่อยๆไต่ลงมาจากห้าง รีบรุดเดินมุ่งหน้าตรงไปยังพุ่มไม้ใหญ่ ที่หมูป่าตัวเมื่อคืน วิ่งกระเสือกกระสนเข้าไป เมื่อไปถึง พรานสิงห์ก็ได้แต่ทำหน้างงงวย คิ้วย่นขมวดเข้าหากัน หมูป่าตัวเมื่อคืนนี้หายไปไหน รอยเลือดก็ไม่มี แกได้แต่ยืนงง ยังคิดอะไรไม่ออกอยู่ในขณะนั้น เมื่อสติสัมปชัญญะเริ่มกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว สิงห์เอ้ย มึงเจอดีเข้าแล้ว แกพูดกับตัวเอง แกก็เดินไปยังจุดที่สอง คือจุดที่ไอ้เต้ยมายืนเรียกแก แกมองสำรวจลงไปยังพื้นดิน ก็ไม่มีรอยคนปรากฏอยู่ มีแต่รอยเสือที่เหยียบย่ำไปมา และมีรอยเลือดที่อยู่บนพื้นดิน ลูกตะกั่วของแกคงจะสร้างความเจ็บปวดให้มันไม่มากก็น้อย หลังจากนั้นแค่อึดใจ แกก็รีบเดินกลับเข้าหมู่บ้านทันที โดยทำตัวให้เป็นปกติที่สุด แกไม่อยากให้ใครรู้ แกเกรงว่าชาวบ้านจะหาว่าแกเป็นบ้า คนจะกลายเป็นเสือได้ยังไง และใครจะไปเรียกแกดึกดึกดื่นดื่น เมื่อแกเดินถึงหมู่บ้าน ผู้คนที่คุ้นเคยกับแกก็ถามไถ่ตามปกติเหมือนทุกครั้งที่ผ่านๆมา พ่อพราน ได้อะไรกลับมาบ้างล่ะ ไปกัดห้างมาเมื่อคืน ชาวบ้านคนหนึ่งได้ถามขึ้น ไม่ได้อะไรเลยวะ ไม่มีอะไรผ่านมาให้กูเจอเลย พรานสิงห์ตอบไปอย่างอารมณ์ดี ใครจะรู้ว่าในใจของพรานสิงห์มีแต่ความตื่นเต้นระคนความสงสัย แกเก็บเอาความสงสัยนี้ค้างคาใจต่อไปนานเป็นแรมปี จนมาถึงยามสายของวันหนึ่ง ในขณะที่พรานสิงห์เอาข้าวเปลือกให้ไก่อยู่ ก็มีชาวบ้านวิ่งหน้าตั้งมาหาแก ร้องตะโกนดังลั่นมาแต่ไกล พรานสิงห์ พรานสิงห์ มีคนถูกเสือกัด ชาวบ้านคนนั้นได้ตะโกนมา ชาวบ้านคนนั้นก็เป็นคนที่แกคุ้นเคยดี มันชื่อไอ้กล้า อายุเพิ่งจะยี่สิบเจ็ดปี มันชอบเข้าป่าล่าสัตว์เหมือนกัน ตั้งแต่มันได้เมียได้ลูก มันก็ไม่ค่อยได้ไปไหน ก้มหน้าทำงานงกๆหาเลี้ยงครอบครัวไปวันๆ เมื่อพรานสิงห์มาถึง ก็เจอชายผู้หนึ่ง เป็นคนที่อยู่หมู่บ้านใกล้ๆนี้เอง เสื้อผ้าขาดกระรุ่งกระริ่งนอนแน่นิ่งอยู่ อาการย่ำแย่พอสมควร พรานสิงห์จึงถามคนที่มุงดูว่า เหตุการณ์มันเป็นยังไงมายังไงล่ะ ฉันไปเก็บผักหวานป่ากับผัว อยู่บนภูเขาลูกใกล้ๆนี้เอง ในระหว่างที่เก็บผักหวานอยู่ ก็ได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือ ฉันกับผัวจึงเดินตามเสียงไป และได้เห็นชายผู้นี้นอนหงายอยู่ เนื้อตัวมีรอยบาดแผล ฉันกับผัวจึงรีบมาตามคนให้ไปช่วยแบกลงจากเขาจ้ะพรานสิงห์ ผู้หญิงคนหนึ่งได้พูดขึ้น ในขณะที่มือข้างหนึ่งยังถือถุงผักหวานอยู่ พรานสิงห์ก็พยักหน้าแล้วบอกให้คนที่รุมล้อมถอยห่างออกไป พรานสิงห์ได้ดูจากอาการแล้วแกก็เงยหน้าขึ้น บอกกับชาวบ้านที่มุงดูว่า มันไม่น่ารอดหรอกวะ โดนกัดเข้าจุดสำคัญหลายแห่งเลย ในขณะนั้นเอง พรานสิงห์ก็ก้มตัวไปดูชายผู้เคราะห์ร้ายอีกครั้ง เหมือนกับว่าชายผู้นั้นกำลังพยายามจะพูดอะไรสักอย่าง แต่เสียงแผ่วเบามาก พรานสิงห์จึงก้มตัวให้ต่ำลงไปอีก แล้วใช้หูแนบกับปากของชายผู้นั้นเพื่อจะฟังเสียงว่าพูดอะไร พรานสิงห์ได้ยินคำหนึ่งอย่างชัดเจนสสมิงสสมิง คนกลายเป็นเสือมันกัดข้ามันกัดข้า พรานสิงห์ในขณะนั้นเลือดในกายแทบจะจับเป็นก้อนแข็ง เรื่องราวเก่าๆที่ตนได้พบเจอมันหวนผุดขึ้นมาอีกครั้ง หน้าซีดเผือดเหมือนคนกำลังจะเป็นลม ไอ้กล้าตะโกนถามขึ้น ขอพูดอะไรหรือพรานสิงห์ ทำไมพวกข้าไม่ได้ยินเลย ไอ้กล้าเรียกอยู่หลายครั้งกว่าที่พรานสิงห์จะดึงสติกลับมาได้ ชายผู้เคราะห์ร้ายคนนั้นก็ถึงแก่มรณกรรมไปแล้วพรานสิงห์รีบลุกขึ้นแล้วพูดว่า เดี๋ยวกูจะเล่าอะไรให้ฟัง แต่ตอนนี้ใครจะรู้บ้างไหม ว่าชายผู้นี้ คนที่ถูกเสือกัดบ้านอยู่ที่ไหน บอกให้ญาติพี่น้องมันมารับศพกลับไปด้วย ถ้าไม่มีใครมารับ เราจะช่วยกันฌาปนกิจที่หมู่บ้านเรานี้แหละ หลังจากพรานสิงห์พูดจบ ผัวของผู้หญิงที่ไปเก็บผักหวานคนที่เจอครั้งแรกก็พูดขึ้น ข้ารู้ว่าบ้านมันอยู่ที่ไหน เดี๋ยวข้าจะรีบไปตามญาติพี่น้องมันเดี๋ยวนี้แหละ หลังจากชายคนดังกล่าวพูดจบ พรานสิงห์ก็ขอจิตอาสาให้นำร่างชายคนนี้ ไปไว้ที่ศาลากลางหมู่บ้าน ซึ่งห่างจากตรงนี้ไปไม่ไกลมากนัก เพื่อรอญาติให้มารับ พรานสิงห์บอกไว้ว่า ถ้าญาติมันมาให้ไปหาข้าที่บ้านด้วยข้ามีเรื่องจะถาม สองชั่วโมงผ่านไป ไอ้กล้าผู้รับอาสาเฝ้าศพตั้งแต่แรกก็ได้รุดเดินนำหน้ามาอย่างเร่งรีบพร้อมกับคนอีกห้าคน ไอ้กล้าจึงแนะนำบุคคลทั้งห้าให้พรานสิงห์ได้รับรู้ จำนวนคนทั้งห้านั้นมีผู้หญิงสองคนผู้ชายสามคน ผู้หญิงคนที่หนึ่งเป็นเมียของผู้ตาย ผู้หญิงคนที่สองเป็นแม่ของผู้ตาย ส่วนชายอีกสามคน คนหนึ่งเป็นพ่อ ส่วนอีกคนหนึ่งเป็นน้องชายของผู้ตายและสุดท้าย คือลูกชายของผู้ตายอายุประมาณเจ็ดขวบ ซึ่งทั้งห้าคนนี้อยู่ในบ้านหลังเดียวกันมีอาชีพทั่วไปหาเช้ากินค่ำ ก่อนที่พรานสิงห์จะเอ่ยปากถาม แม่ของผู้ตายก็บอกมาว่า ลูกชายของดิฉัน ได้ออกจากบ้านไปล่าสัตว์เมื่อวาน จริงๆแล้วเขาก็จะกลับบ้านวันนี้แหละจ้ะ แต่มาเกิดเหตุเสียก่อน เอาละเอาละ ฉันขอแสดงความเสียใจด้วยนะ พรานสิงห์ได้กล่าวขึ้น ตอนนี้ก็บ่ายเต็มทีแล้ว ฉันจะให้คนในหมู่บ้านช่วยกันนำศพไปส่งนะ พรานสิงห์พูดตัดบทขึ้น และไม่อยากถามอะไรเพิ่มอีก แค่นี้ครอบครัวก็เศร้าพออยู่แล้ว เฮ้ยไอ้กล้า ไปหาคนมาช่วยนำศพไปส่งหน่อยนะ ถือว่าช่วยๆกันเรามันคนหมู่บ้านใกล้กันพรานสิงห์พูดขึ้น ได้ครับพรานสิงห์ ไอ้กล้ารับคำอย่างเต็มใจแล้วทุกคนต่างก็เดินออกไป หลังจากผ่านไปสามวันไอ้กล้าก็หวนกลับมา เพื่อทวงถาม ไหนว่าพรานสิงห์มีอะไรจะบอกข้า ไม่มีอะไรหรอกไอ้กล้าข้าก็พูดไปงั้นแหละ พรานสิงห์กล่าวขึ้น ไม่จริงหรอกข้าไม่เชื่อนะบอกเถอะข้าไม่บอกใครหรอก ไอ้กล้าพูดต่อมาอีก พรานสิงห์ชักจะรำคาญ ถ้าไม่บอกมันคงกวนไม่เลิก พรานสิงห์จึงตัดสินใจ เล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟังตั้งแต่สมัยนั้น อย่างละเอียด เล่าตั้งแต่ต้นจนจบ ไอ้กล้าเมื่อฟังจบนั่งอ้าปากค้างตาเหลือกอยู่พักใหญ่ ตกใจกับเหตุการณ์ที่พรานสิงห์เล่าให้ฟัง หลังจากวันนั้นไอ้กล้าก็ไม่กล้าเข้าป่าอีกเลยกลัวจนขี้หดตดหาย ซึ่งต่างจากพรานสิงห์ที่ยังคงเข้าป่าอยู่เป็นประจำแต่ก็ไม่พบเจอกับเสือตัวนั้นอีกเลยจนถึงทุกวันนี้ ถึงเรื่องเสือตัวนี้จะเงียบหายไปนานแรมปีแต่ผู้คนในหมู่บ้านต่างก็รู้ว่ามันยังวนเวียนอยู่ไม่ไกล อาจจะซ่อนตัวอยู่บนภูเขาลูกใดลูกหนึ่งในบริเวณนี้ แต่ถึงกระนั้นเอง ชาวบ้านก็ยังผวาในกิตติศัพท์ของมัน เสือโคร่งตัวนี้ได้ฆ่าชีวิตคนในหมู่บ้านไปแล้วหลายคน และวัวควายของชาวบ้านที่นับได้ก็เกินสิบตัว หลายคนที่เข้าป่าไปล่าสัตว์ ก็ไม่ได้กลับออกมาอีกเลย จนทำให้ชาวบ้านที่เคยขึ้นเขาเพื่อล่าสัตว์เอามาเป็นอาหาร ไม่กล้าที่จะขึ้นไปอีก อย่างมากก็หากระรอกกระแตตามชายป่าข้างหมู่บ้าน ชาวบ้านถึงขั้นระดมทุน เพื่อจ้างวานให้หาพรานมือดีมาปราบเจ้าเสือร้ายตัวนี้แต่ไม่มีใครกล้าที่จะลองดี ต่างคนก็รู้ว่าเสือตัวนี้ไม่ธรรมดา มีความฉลาดไม่ต่างอะไรกับมีสมองคนในร่างเสือ ทุกคืนวันพระใหญ่ ชาวบ้านมักจะได้ยินเสียงคำรามดังกึกก้องลงมาจากยอดภูเขาลูกใดลูกหนึ่ง บางครั้งก็ดังเหมือนกับว่าเสียงของมันดังก้องมาจากทิศทั้งสี่ใครได้ยินเป็นต้องผวา เลือดในกายแทบจะจับตัวแข็งเป็นก้อนในบัดดล วันดีคืนดีมันแอบย่องมาคาบวัวควายชาวบ้านที่อยู่ในคอกเลยก็มี นับวันยิ่งเหิมเกริมมากขึ้นเรื่อยๆหนึ่งปีผ่านไป ที่ชาวบ้านต้องอยู่อย่างหวาดระแวง จู่ๆก็มีชายลึกลับผู้หนึ่งเดินเท้าเข้ามายังหมู่บ้านแห่งนี้ รูปร่างสูงใหญ่ มีผิวดำแดง อายุประมาณสี่สิบต้นๆ แต่งตัวเหมือนชาวบ้านทั่วไป ใส่เสื้อลายทหารกางเกงขายาวสีดำ สวมหมวกที่ทำจากไม้ไผ่สานทรงเวียดนาม แต่ชายผู้นี้ไม่สวมรองเท้า ไหล่ข้างซ้ายสะพายย่ามเหมือนย่ามพระธุดงค์สีดำ ไหล่ข้างขวาสะพายอะไรบางอย่าง ลักษณะคือห่อม้วนไว้ในกระสอบสีน้ำตาล แต่ชาวบ้านป่าก็รู้ได้ว่ามันคือปืนอย่างแน่นอน ชายลึกลับผู้นี้พูดขึ้นกับชาวบ้านที่เขาพบเจอคนแรกว่า ฉันอยากเจอพรานสิงห์ พอจะมีใครพาไปพบได้ไหม ชาวบ้านคนดังกล่าวก็รีบพามาบ้านพรานสิงห์ทันที พรานสิงห์ พรานสิงห์ ชาวบ้านผู้นั้นได้ตะโกนเรียกเข้าไปในบ้าน ใครมาตะโกนโวกเวกอะไรเรียกข้าแต่เช้าวะ พรานสิงห์ตะโกนตอบออกไป มีคนอยากจะพบพรานสิงห์อ่ะ ชาวบ้านคนนั้นได้กล่าวตอบมา เออเออให้เขาเข้ามา แล้วเองก็กลับไปทำธุระของเองต่อเถอะ พรานสิงห์บอก สิ้นเสียงพรานสิงห์ ชาวบ้านคนดังกล่าวก็หันหลังกลับ โดยไม่ได้สนใจอะไรมากนัก เพราะคนแปลกหน้าจากหมู่บ้านอื่น ก็มักจะแวะเวียนมาถามเส้นทางล่าสัตว์กับพรานสิงห์อยู่บ่อยๆ ชาวบ้านแถบนี้ก็เห็นจนชินตา เข้ามากินน้ำกินท่าก่อนเถอะพ่อหนุ่ม พรานสิงห์เรียกบอกชายลึกลับผู้นั้น ในขณะที่ชายผู้นั้นก็ยังยืนอยู่ที่รั้วประตูหน้าบ้าน ชายลึกลับผู้นั้นเดินเข้ามาอย่างแช่มช้าวางสีหน้าเป็นปกติ พรานสิงห์ตักน้ำมาจากโอ่งดินแล้วยื่นส่งให้ ก่อนที่จะมีใครพูดอะไร หลังจากชายผู้นั้นดื่มน้ำเสร็จก็ได้พูดขึ้นว่า ฉันได้ข่าวมาว่า ชาวบ้านแห่งนี้ได้รับความเดือดร้อนจากเสือโคร่งมานานหลายปี พรานสิงห์ได้ยินก็เหมือนกับตกอยู่ในภวังค์นั่งนิ่งไปชั่วขณะ ขอบคุณครับที่รับฟัง รอติดตามตอนต่อไปครับ